สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะให้ทายว่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนกัน พลขับเช่นเคย
ถิ่นเก่าที่เราคุ้นเคย
แทนที่ไหนเอ่ย
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายก
ที่นี่นครนายกค่ะ กลับมาถิ่นเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะย้ายไปพิจิตรเนาะ เราเคยอยู่ที่นี่กี่ปีได้คุณชาย
5 ปี 6 ปีได้อยู่ไหม
ประมาณ 5-6 ปีได้อะค่ะ วันนี้จะมางานเลี้ยงเกษียณเจ้านายเก่าเกษียณค่ะ ต้องมาแสดงความยินดี จัดที่โรงแรมอะไรนะคุณชายจำได้ไหม
ไม่ได้
จะไปถูกไหมเนี่ย ที่โรงแรมชลพฤกษ์ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เรามา ติดตามดูกันนะคะ
ถึงแล้วครับที่พักแต่ว่ายังไม่ถึงงานนะครับ เดี๋ยวไปดูที่พักก่อน C38 บ้านเป็นหลังครับ อยู่กันเยอะหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับครับผม
นั่นไง ห้องไหนอะ ไม่มี เมื่อกี้เอาไว้ห้องไหนอะกระเป๋า
ห้องนี้รวมกันอยู่เลยยังไม่รู้เลยว่า
เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน เอากระเป๋าไปเก็บก่อน
ถ่ายหรือเปล่าเขาแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่นะ
เอากระเป๋าไปเก็บแป๊บนึง
เชิญครับเชิญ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปจ้า ไปเลยครับ นี่นายครับเสียง เรียกเอานู้น
น้อยหน่อยค่ะ
เข้าแล้ว
ไปแล้วอาจจะ ตรงนี้นะครับอาจจะเอาไป เพื่อเอาไปใช้นะครับก็ผมก็ขอ แค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ
ยังไม่หมดขบวนความนะครับยังมีอีกนะครับมีอีก
1 2 3